สวัสดีค่ะนกวาสนาผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ ผืนนี้เป็นผ้ามัดหมี่6 ตะกอยกพริกไทยนะคะ กว้าง 1 เมตร ยาวประมาณ 2 เมตรค่ะ มีหน้านางชายครุย เป็นลายน้ำไหลนะคะ J2228 J2228 4,300 บาทค่ะ ดูลายใกล้ๆนะคะ ผ้าที่มีหน้านางชายครุยลูกค้าจะนุ่งสดก็ได้ หรือเป็นผ้าคลุมไหล่ก็ได้นะคะ ผืนนี้จะนุ่มพลิ้วนะคะ ดูลายค่ะ มีผืนเดียวค่ะ ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครสำหรับผืนนี้ สอบถามเพิ่มเติม 0896309689 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนกวาสนาผ้าไหมสุรินทร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ